ไม่ได้ทาแป้ง
สวัสดีค่ะ เช้านี้วันที่ 22 นะคะ
แม่กิน
22 กันยายน 2567 แม่จะไปไหนนะ ดูแม่ดิ
กีฬา
<laughs>
ใส่เสื้อกีฬา
ไปไหนนะ
ไปเชียร์กีฬา
ไปเชียร์กีฬา อ๋อ
หมู่บ้านเรา เมื่อวานไปหมู่บ้านอื่น
อ๋อ
ไปกินเลี้ยงโต๊ะจีน
อืม <laughs> จะกินโจ๊กก่อนแล้วก็ค่อย
กินโจ๊ก
ยาหลังอาหารแล้วก็ไป
กินอาหารแล้วก็ไป
จ้ะจ้ะโอเค เดี๋ยวไปดูพ่อก่อน
เอาแว่นมาให้ด้วย
อยู่ไหนอะพ่อไป พ่อกินโอวัลตินกับนมอยู่ในห้อง เออ กินนม <laughs> กินนมอยู่ในห้อง
020265888
พ่อจ๋า
ขอบคุณมากเลยนะคะค่ะวันนี้หมดเวลาของโหนกระแสแต่เช้าแล้วนะคะ
พ่ออยู่นี่
เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ่ออยู่นี่ เอ๊ะกำลังกินนมกับขนม กินนมกับขนมอยู่ กินนมกับขนมอยู่ <laughs> บำรุงตอนเช้าทุกวันจะได้แข็งแรง <laughs> ปิดทีวีก่อนแป๊บหนึ่งเสียงมันดัง หารีโมทไม่เจอ เดี๋ยวค่อยเปิด พ่อดื่มนมกินขนมตอนเช้านะคะ เดี๋ยวแม่จะไปกีฬา เนี่ย ตรงอาคารอเนกประสงค์ใกล้ๆสนามบอลใกล้ๆบ้านเรา พี่หนุ่ยไปด้วย ถือแก้วดีๆ เดี๋ยวจะหก แก้วน่ะ แก้วน้ำเออแก้วนม ดื่มนมกินขนมนะคะนมเค้กกล้วยหอมนะคะนมเค้กคัพเค้กคัพเค้ก คัพเค้กคัพเค้ก พ่อแข็งแรงขึ้นทุกวันนะคะ โอ้หล่อนะเนี่ยมาไว้ฝั่งนี้เดี๋ยวหกนะ เดี๋ยวมือปัดหก โอเค วางเลยวางเลยสวัสดีค่ะ